กับผมนายประกอบวงศ์มณีรุ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน ที่ได้ก้าวสู่การเป็นบุคลากรด้านสุขภาพอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นผลจากการที่ทุกคนมีความอุตสาหะ มีวินัย รับผิดชอบต่อหน้าที่ จนประสบความสำเร็จในวันนี้ การก้าวสู่โลกของการทำงาน ขอให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน ได้นำองค์ความรู้ที่ได้รับการประสิทธิ์ประสาทจากสถาบันแห่งนี้ไปประยุกต์ใช้กับการทำงานในวิชาชีพที่สำเร็จการศึกษา ซึ่งหัวใจสำคัญของการทำงานด้านการให้บริการทางสุขภาพ คือการให้ความรัก ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และความเอื้ออาทรต่อผู้มารับการบริการ ซึ่งเป็นการให้บริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง และ
ข้าพเจ้าจะใช้ความรู้ความสามารถที่ได้รับประสิทธิประสาทจากสถาบันการศึกษาของข้าพเจ้า ไปประกอบอาชีพในทางที่เป็นคุณ เพื่อประโยชน์สุขของเพื่อนมนุษย์ทั้งปวง ข้าพเจ้าจะดำเนินชีวิตอยู่ในหลักศีลธรรมอันดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบในการงานที่ได้รับมอบหมายให้ และจะศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อเชิดชูวิทยาฐานะของวิชาชีพ ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ไว้ใจได้ ในเรื่องส่วนตัว และความลับของครอบครัวของผู้ที่อยู่ในอารักขาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเสียสละและบำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมตลอดไป อยากจะฝากให้น้องๆนะครับ ที่จะมีความตั้งใจนะครับที่ จะมาเรียนพยาบาลนะครับ และรักในการเรียนพยาบาลนะครับ ก็ขอให้น้องๆนะครับ อดทนนะครับ ไม่ว่าจะเจอสิ่งใดนะครับ แล้วก็ขอให้สู้นะครับ แม้แต่ว่าอุปสรรคนั้นมันจะยากลำบากจนเกินไปครับ สู้ๆครับ
รู้สึกว่า happy มากๆที่เราจะได้ก้าวข้ามผ่านจากนักศึกษาพยาบาลไปเป็นพยาบาลนะคะแล้วก็ความรู้สึกที่ตั้งแต่อยู่ที่นี่มาบอกเลยว่าก็ที่นี่ก็เปรียบเหมือนบ้านหลังหนึ่งเหมือนกันค่ะแล้วก็ถ้าสมมติไม่มีที่นี่ก็คงไม่มีใครที่จะแบบว่าประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้กับเรานะคะในเรื่องของให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพที่เราจะไปใช้ในอนาคต
ก็ขอให้ ว่าที่บัณฑิตทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะแล้วก็ขอให้ได้วอร์ดที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะแล้วก็มีความอดทนสุดท้ายนี้ก็ขอให้สอบสภาการพยาบาลผ่านทั้ง8วิชาเลยในรอบแรกนะคะ
ขอยินดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกคนสำหรับลูกๆของครูทุกคนทั้ง 150 คนนะคะ เรือลำนี้ ดีใจมากที่พาลูกมาถึงฝั่ง ขอให้หนูทุกคนได้เดินต่อไปแล้วก้าวสู่วิชาชีพและเป็นพยาบาลที่ดีครูก็ดีใจแล้วค่ะ